สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ
สวัสดีฮะ
MOOMTONG นะครับ
ครับผมวันนี้ก็มีแขกรับเชิญ
เฮียมึงทำอะไรวะ
ผมทงไงผมทงไง
ผมธงธงสีอะไร
ทงอืม
ไอ้เหี้ยแกนอกเรื่องเอาเข้าเรื่องเลย อันนี้อันนี้เราเปลี่ยนเราเปลี่ยน
อ่ะอันนี้ก็รับฟิน
เออ
ใช้คุ้มเลยนะ
เชียร์เชียร์สีอะไรเชียร์เชียร์เอ้ย
เฮ้ย
เชียร์ทีมอะไร
เฮียเสียอะไรเดี๋ยว
เชียร์ทีม
เชียร์อาร์เซนอลนะเชียร์อาร์เซนอล
อ๋อสีแดงสีแดง
ทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
เออ
อ่า
โอเคก็วันนี้วันนี้เราจะมา
คู่แรก
เราอัดเราต้องบอกก่อนเราอัดวันวันไหนวะวัน
เสาร์ที่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบ
ยี่สิบสี่คือเมื่อวานมีเตะไปแล้วคู่นึง
อ่า
แอสตันวิลล่ากับลีดอ่ะ
อืม
อ่า
ลีดเอ้ยแอสตันวิลล่าโดนไปสามศูนย์แบมฟอร์ดยิงคนเดียวสามลูกจบ
ก็ ไม่อืมเหี้ย <laughs> ก็คือวันเนี้ยจะมาทายผล
ไวจัด
อ่า
ที่จะเตะเนี่ยพรีเมียร์ลีกจะเตะสัปดาห์เนี้ยนะ
อ่า
ว่ามีคู่ไหนบ้างที่เราจะทาย
อืม คืนนี้แหละ
เออใช่มาทายกันแบบสนุกสนุกไม่มีอะไรมาก
จัดไปครับ
มาก็มาคู่แรกเลยที่จะเตะกันหกโมงหกโมงเย็นเนี่ย
หกโมงครึ่ง
เออจะเตะแล้วเนี่ยก็เวสต์แฮมกับแมนซี
อ่า
ทายมาเลย
เวสต์แฮมเวสต์แฮมใครคุมนะ
เวสต์แฮมมอย
มอย เวสต์แฮมมอยเหรอ
สองหนึ่งไป
เอาผมให้แมนซีชนะสองหนึ่งใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
แมนแมนซีชนะ
ยอดวะคิดไงคิดไง
ฮะ
คิดยังไงไม่ต้องคิดทายไปเลย
ไม่คิด
เออจะไป
ไม่คิด
<laughs> อ๋อ
แต่เวสต์แฮมต้องมีประตูอะ
เอ้ย
เฮ้ย ไม่มีประตูก็เล่นไม่ได้เลย
ไม่มีประตูชิบหายดิ
เนี่ยมันจะช้าเพราะอะไรรู้ไหม
เออ โอเคครับอันนี้มันอย่างรวดเร็ว
ฟูแลมฟูแลมคู่สอง
โอเคแล้วต่อมาฟูลแลม
สามทุ่ม
ฟูลแลมกับ
ฟูแลมกับพาเลซ
พาเลซ
พาเลซชนะไปสองศูนย์
อือหือ
เฮ้ย ใครใครยิงใครยิงไอยู
ต้องมีซาฮา
เออ
ต้องมีต้องมีวิลเฟรดมิลเฟรดซาฮาแน่ๆ
อ่า
อืม
อันนี้เดานะฮะ
ดาวดาว
ไอ้คู่ใหญ่คู่ใหญ่
ต่อไปคู่ใหญ่ขอขอมีสักนิดหน่อยนิดหน่อยก็แมนยูกับเชลซี
อ่า แมนยูกับเชลซีห้าทุ่มครึ่ง
เล่นในบ้านแมนยูด้วย
เล่นในบ้านแมนยูด้วยแมนยูเพิ่งชนะปารีสมาสองหนึ่ง
เฮ้ย
แต่ไปเล่นในบ้านเขานะเพราะว่าแต่แมนยูเล่นในบ้านตัวเองในฤดูกาลเนี่ยแพ้หมดเลยนะ
ใช่ ไม่ไม่แน่ไม่แน่ความมั่นใจกำลังมาเด็กเด็กแมนยูความมั่นใจกำลังมาอันนี้นี่มองในมุมแล้วเชลซีเชลซีเพิ่งเพิ่งเสมอสามสาม
เฮ้ย เออ
ซึ่งฟอร์มบู่มากกว่านั้นนำก่อนสามศูนย์โดนตีเสมอสามสามผมคิดว่าเชลซีไปเยือนด้วย
อ่า เอ้ยอันนั้น
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่เยือนเยือนเยือน
ไอ้สามสามนี่เชลซีป่ะ
เชลซีไง
เฮ้ยศูนย์ศูนย์เด้ที่ผ่านมา
ไม่ใช่เหรอ อ๋อส่วนตัว
ศูนย์ศูนย์สามสามสเปอร์
เออสามสามสเปอร์ขอโทษด้วย
<laughs>
เชลซีเอ้ยเชลซีชนะป่าวะ อาทิตย์ล่าสุด
อาไอ อาทิตย์ล่าสุดอะเสมอ
เอาเสมอแล้ว
เสมอสองสอง
ผมคิดว่ายังไงแมนยูมีแต้มแน่ๆ
เออ
ชนะเท่าไหร่
ก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โหน้อยจังวะชี้
เอาไปหนึ่งศูนย์พอ น้อยสุด สสกอร์น่าจะต่ำเพราะดูจากทรงแล้วว่า
เอ้ยเอา
หลังเชลซีมันเอาอยู่
อ่ะ ลองทายเลยว่าใครยิงใครยิงลองทายเลย
อ่า
อัน
บรู
ฟันได
นี้คู่ใหญ่
โน่เฟอร์นันด์ยิงลูกโทษ
<laughs> ไป
<laughs> บรูโน่เฟอร์นันด์ยิงลูกโทษ
ไปเลยไปเลย กูพูดนี้กูไปเลยกูไปทีมอื่นแล้ว ต่อมาเป็นเป็น
ต่อไป
คู่ดึกสุด
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ทีมอะไรทีมอะไร
อ๋อคืนนี้ใช่ไหมแต่มัน
ใช่ใช่
มันเตะดึก
อ่า
เตะตีสอง
ก็คือลิเวอร์พูลกับ
เชฟฟิลด์โอ้โห
เชฟยู
ลิเวอร์ไม่มีฟันไดแต่ไม่น่าจะเป็นปัญหามากผมว่าลิเวอร์น่าจะชนะ
เออ
โอ้โหชนะเท่าไหร่ดีวะ
แต่อันนี้ผมคิดต่างนะ
นี่
ลิเวอร์ ลิเวอร์น่าจะชนะ สองหนึ่ง
เออกูว่าแพ้สองศูนย์เออบอก
เฮ้ยเอา
เอาเอาวะเอาวะ
เลย
เอา
เอาวะ
ต่อมาครับอันนี้นี่เน้นคู่ใหญ่นะ
สามหนึ่งมากูว่าสามหนึ่ง
แต่อันนี้ลิเวอร์พูลเขาเจอคู่เล็กไง ก็เลยก็เลยไม่เน้น
อ่า
อันนี้ลิเวอร์พูลเขาไม่เน้นเท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยเหน็บเท่าไหร่
ต่อมา
<laughs> รู้เลยเชียร์อะไร ต่อไปฮะ
เซาแฮมป์ตันเจอเอเวอร์ตันครับ
เซาท์แฮมป์ตันเจอเอเวอร์ตัน
อันนี้คืออีกวันหนึ่งละสามทุ่ม
อีกวันหนึ่งเป็นวันพรุ่งนี้
เออ
เซาเจอเอเวอร์ตัน
อาทิตย์สามทุ่ม
เอเวอร์ตันนะครับไม่เจ็บนะอย่าลืม
เอเวอร์ตันทำให้เจ็บก็ไม่น่าเป็นปัญหาเอเวอร์ตันชนะ สองศูนย์ฮะ
เฮ้ย
อือไม่น่าถึงแล้ว
ไม่มีแดนนี่เขามีแดนนี่อิงนะ
ต่อมาเป็นวูฟแฮมป์ตันเจอนิวคาสเซิลครับ
ไม่เป็นไร
อุ้ยคู่นี้น่าจะมันอยู่นะ
วูฟเจอนิวโอ้โหทายยากอันนี้ทายยากแต่ผมว่าวูฟน่าจะมา วูฟชนะ
สกอร์สูง
สามหนึ่ง
สกอร์สูงอยู่นะน่าจะ
อืม วูฟชนะสามหนึ่ง
โอ้โหไม่สูงจังวะ
ให้สูงไปเลยเพราะ
คู่สุดท้ายอะคู่สุดท้ายของคืนวันอาทิตย์อ่ะ
คู่สุดท้ายคือวันอาทิตย์นี้ก็ใหญ่คู่ใหญ่เป็นทีมที่ผมเชียร์ด้วยอาร์เซนอลเลสเตอร์
อ่าคู่นี้ใหญ่คู่นี้ใหญ่ นี่เลสเตอร์ชนะไป
ซึ่ง <laughs> อันนี้ อันนี้มองมองคล้ายๆกันแต่ว่าผมว่าอาร์เซนอลเพิ่งชนะราปิดเวียนนามาเลสเตอร์ก็ฟอร์มกำลังดี
สองหนึ่ง
แต่ไม่แน่ใจเพราะเห็นว่าข่าวว่าวาร์ดี้เจ็บนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าก็เลยคิดว่าอาร์เซนอลอาจจะมาอ่า
แต่เลสเตอร์ในในพรีเมียร์ลีกนี่แพ้มา
อา
สาม
อาร์เซนอลชนะสองศูนย์
แพ้มาอืม
อื้อหือ
เจิมเลยเจิมแบบหน้าไม่อายด้วย
เออ
มีผ้าป่าคว่ำกันบ้างนะฮะงานนี้
เออสองศูนย์
อาร์เซนอลชนะสองศูนย์ว่าไปในบ้านอาร์เซนอลด้วย
เอา อื้อหือ
สี่ไปสี่ไป
สองพอ
โอโอซิลไม่ได้ลงเลยใช่ไหม
<laughs> ยาวนะ
ขอโทษครับ
ยาวนะครับพูดเรื่องโอซิลนะฮะ
ขอโทษครับขอโทษครับโอเค
อ่าก็เป็นอีกสองคู่ในวันจันทร์
เออ
คืนวันจันทร์
ไบรตันครับ
ไบรตันกับเวสต์บอมโอ้เวสต์บอมน้องใหม่ไบรตันเอาไบรตันเอาเสมอไปเสมอบ้างเสมอหนึ่งหนึ่งฮะ
กับเวส เอ้ย
เสมอหนึ่งหนึ่ง
โอเคไปอย่างรวดเร็วครับต่อมาคู่สุดท้ายเลยเบอร์ลี่เจอกับ
เบอร์ลี่
สเปอร์
เปอร์
โอ้สเปอร์
ท็อตเทนแฮม
สเปอร์นี่น่าสนใจเป็นทีมที่น่าสนใจมากในฤดูกาลนี้ผม
อ่าแกเรเบลแกเรเบลฮะครับ
ผมให้สเปอร์ชนะ
อืม
สองศูนย์
อือหือ
สเปอร์ชนะสองศูนย์
สามไหมสาม
ผมสองพอ
แกเรเบลยิงสักสองลูก
คู่มันจะได้ลงไหม
มึงมั่นใจอะไรมาจากไหนเนี่ย
จะได้ลงไหมเนี่ย
มึงมั่นใจอะไรมาจากไหนอ่ะ
ก็นั้นนั้นไงนั้นนั้นขนาดยังไม่ได้ยิงกันสามลูกเลยนะ
อันนั้นก็โดนยิงไงสัตว์
มันลงมาปุ๊บทีมเสมอปั๊บเลย
ไอ
น่าสงสารมากเลย
เออ
อ่ะว่าไป
โอเค
โอเคโอเควันนี้ก็มาแบบขอเร็วๆหน่อยนึงไม่มีอะไรมากเพราะว่าอยากอัดคลิปอ่ะอยากอัด
ตามนั้น
เออ
คลิปเออเพราะว่าเพื่อนมาทั้งทีก็ขอสักนิดหน่อยขอสักสองคลิปเออ
อ่า ใช้งานคุ้มใช้งานคุ้ม
ประมาณนั้น
มีอะไรจะถามอีกไหมฮะ
ก็
มีมีมีก็คือ เราจะมี
เออกิจกรรมแจกก็คือแจกแจกเสื้อลิขสิทธิ์แท้
กิจกรรมกิจกรรมก็คือ หนึ่งตัว
เออโอ้พูดกติกาเลย
ก็คือเลือกลิขสิทธิ์แท้หนึ่งตัวทายทีมในพรีเมียร์ลีกอ่าต่อก่อนจบฤดูกาลนะก็คือจะมีวันเวลาบอกอยู่แหละว่าปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิป
ปิดการทายผลอ่าปิดการทายผลวันไหนก็คือทายอันดับหนึ่งถึงห้า
อืม
เรียงให้ถูกแค่นั้นพอ
โอ้โห
แค่นั้น <laughs> ใช้คำว่าแค่นั้นอ่ะเดี๋ยวให้รับผิดทายดีกว่าว่า
เออให้สิทธิ์ไปเลย
โอ้โหผมทายเล่นๆนะฮะ
เออทายเล่นๆ
ไม่เล่นกันแล้ว
จะเอา
ห้าทีม
ละ อ่าห้าทีมข้างล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างก็ได้อ่ะ
อืมปกติล่างๆบนๆด้วยโอ้โห เดี๋ยวขอ อันดับหนึ่งผมมองว่าปีนี้แชมป์เลย
แชมป์เลยนะ
ผมให้แมนซีแล้วกันฮะ
เฮ้ย
ผมให้แมนซิตี้ถึงว่าฟอร์มต้นต้นปีต้นฤดูกาลยังไม่ดีพอแต่ว่าไม่แน่เขาจะกลับมา มองว่ากลับมาได้
อืม
อันดับสองไม่น่าพ้นลิเวอร์พูลฮะ
เฮ้ย
ไม่น่าพ้นลิเวอร์พูลเพราะว่าถึงฟานไดค์จะเจ็บแต่ว่าเจอร์เก้นคล็อปก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นน่าจะมองว่า
เฮ้ย
ทีมเขาไอ้นี่อยู่แล้วไงทีมเขา
ทีมอะไรทีมอะไร
ทีมเขามหาเทพอยู่แล้วทีมเขาแบบไม่สามารถไม่อยากไม่มีใครแตะเขาได้
เรื่องปาก
สัตว์
พอเจอลิเวอร์แฟนลิเวอร์พูลมาเยอะก็ขอซะหน่อยแล้วกัน <laughs> หลอกหยอกเล่นหยอกเล่น อันดับสามเอาเป็นแมนยูแล้วกัน
เย้
เอาเป็นแมนยูแมนยู
อันนี้กินเหมือนกันกินเหมือนกัน
แมนยูน่าจะมาเพราะซื้อตัวมาเยอะสี่สี่ผมอาร์เซนอลเลยอะสี่ผมซัด
เฮ้ย ทีซีอีกแล้ว
I am number four
สี่อาร์เซนอลกลับมา number four อีกครั้งแล้วกันนะฮะ
เอออืม
ห้าห้าผมมองว่าเป็น
เชลซี
เชลซีใช่ ผมมองว่าเป็นเชลซี
อ๋อ
เพราะว่าเชลซีปีนี้ซื้อตัวมาใหม่อาจจะยังไม่เข้าฟอร์มมากก็อาจจะหลุดไปอันดับห้า
อันดูคืนนี้เดี๋ยวดูคืนนี้
เอยเอเวอร์ตันอะเอเวอร์ตันกับสเปอร์ไปไหนอะ
เดี๋ยวก็หลุดแล้ว สเปอร์นี่ไม่ชอบอยู่แล้วไม่มีอะไรหรอก
เออ เออ
สเปอร์จะไม่ได้อยากให้ติดหนึ่งในห้าด้วยซ้ำ
เพราะว่าอยู่อยู่ลอนดอนเหมือนกันลอนดอนเหมือนกัน
โอเคฮะ
โอเคก็วันนี้รีบมาหน่อย
อืม
ก็
รีบมารีบไปฮะ
อืม <laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองมาทายผลเล่นๆกันได้มาคุยกันได้เล่นกันได้ก็ตามในเพจอะไรครับ
อ่า
เพจพลังใจเออทุยพลังเพจพลังใจเกินร้อยอ่า
แล้วก็ช่อง
อ่า
YouTube พลังใจเกินร้อยเหมือนกันครับพิมพ์ไปเจอ
ใช่
ยอดฮะ
เลย
พิมพ์ไป MOOMTONG อ่ะอันนี้อันนี้เป็นรายการ
ก็วันนี้ก็มาแค่นี้
ใช่
ก็ขอฝากด้วยแล้วกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันครับ
ครับ
อันนี้ก็ก็ขอบคุณเพื่อนรับฟินมากมาสองรายการเลย
เออ
สุดยอดไปเลย
ขอบคุณมากครับใช้ให้คุ้มแค่นั้นแหละ
<laughs>
ใช้คุ้ม
นานๆทีมาโอเค
ไว้เจอกันใหม่เผื่อเดี๋ยวมายึดช่องนี้ด้วยหมั่นไส้
<laughs> โอเคโอเควันนี้ไว้เจอกันบ๊ายบาย
ครับสวัสดี
อ่า
สวัสดีครับ
ครับ
โอเคอันนี้แหละ
เคลียร์พอดีแปด